คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเนื้อหาที่กวนๆจนอาจทำให้คุณขำจนท้องแข็ง หรืออาจถึงขั้นขำจนขี้แตกเลยก็ว่าได้ ควรหาเพื่อนๆมานั่งขำด้วยกัน ขอให้ทุกคนชมคลิปแบบมีความสุขสนุกสนานกันนะครับ
ทุกคนตอนนี้ประเทศไทยเราอะเจอดราม่ารู้ปะต่างประเทศอะเขาแบนกะทิไทยเขาหาว่าเราอะใช้ลิงเก็บมะพร้าวนี่ยังไม่พอนะถ้ามันรู้ว่าหลังจากที่เราอะใช้ลิงเก็บมะพร้าวเรายังใช้กระต่ายขูดมะพร้าว แถมยังใช้แพนด้าส่งอาหาร ใช้กาต้มน้ำใช้กบเหลาดินสอ ใช้นกแก้วอาบน้ำใช้เป็ดล้างห้องน้ำและที่สำคัญนะใช้ควายบริหาร
หยุดครับ
หยุด
หยุด
หมายถึงหยุดครับไม่ใช่หยุด
ใช้ควายบริหารอะไรวะ
เปล่ายืมควายของไอ้บริหารมา
หวัดดีเราสายควัน วันนี้มีเรื่องจะมาเล่า
เอ้ยเรามาฟังพี่เหลาก่อนครับ
เฮ้ยอะไรวะเล่ามาเล่ามา
เฮ้ย พี่เหลาเรามาแล้ว
หวัดดีจ้าว่าไงจ๊ะ
พร้อมยังพร้อมแล้วมาฟังกันเลย มีรถเมล์อยู่คันหนึ่งนะรถเมล์มันเลื่อนเว้ยอยู่หน้าวัดพระศรีแถวบางเขนอย่างเงี้ย แล้วมันเคลื่อนมาอีกอ่ะกูเห็นกับตาเลยนะเว้ยเฮ้ย
มันจะเป็นไปได้ยังไงพี่เหลา
เฮ้ยไม่มีใครนะเว้ย
กูว่ามันแปลกๆเว้ยเฮ้ย
ใช่จ้ะใช่แปลกๆจ้ะ
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ไม่มีใครเลยจริงๆว่ามึงอยู่ๆมันก็เลื่อนผ่านหน้ากู โอ้นี่ช็อกเลยว่ะเพราะว่าคนขับมันไม่มี
เฮ้ยเป่าชอกอะกาบ
แล้วพวกมึงรู้ไหมว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
อะไรเหรอพี่เจ๋า
ไอ้ห่ากูดันเหลือกไปเห็นกระเป๋ารถเมล์กับคนขับอยู่ท้ายรถ
มันไปทำอะไรกันจ๊ะเฮ้ยน่าคิดว่า
เปล่าแม่งไปช่วยกันเข็นรถ รถมันเสีย
เคยได้ยินไหมคะคนคิดดีทำยังไงมันก็ได้ดี เคยได้ยินไหมคะว่าระฆังดีไม่ต้องตีก็ดังแต่คนตีนะคะ ไม่ตีมันก็ดังแต่ระฆังที่ดีมันก็ต้องตีและถึงจะดังใช่ไหมคะ แต่คนดีไม่ต้องตีก็ดังได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สรุปตีดังไม่ดังจ๊ะ